สบายดีท่านสบายดี พอจะต้องใส่ภาษาผิดเมืองลาวเป็นผลการบริษัทโกลมอนสำนักงานปากเซทุกท่าน เมื่อนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาสิบสองเมืองโพนโฮงเช่นเก่าเช่นเคยท่านเนาะกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางวันนี้แม่น อ่าลงพื้นที่ เนาะสวยทีมขายขยายลูกค้าเปิดตลาดเรื่องราวของปุ๋ย กาเฮือใบแดงเนาะ มื้อนี้ก็ไป มื้อนี้วันที่สิบสองเดือนเจ็ดทุกท่านปีสองพันยี่สิบสามเนาะไปมือจุดสุดท้ายของของหอบนี้เนาะหลังจากที่ ลงเวียกมื้อนี้แล้วแล้วเขาก็จะไปสรุปงานกับคณะผู้นำแกนนำรักเนาะหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์เพื่อเตรียมงานไปคิวใหม่ทุกท่าน อยู่ที่เมืองปากลาย แขวงไชยบุรีเนาะสนั่นมื้อนี้บรรยากาศที่เป็นจังไดลงเวียกเป็นจังไดให้ทุกท่านเบิ่ง ในคลิปนี้เลยท่าน สวัสดีท่านเนาะตอนนี้ เรากำลังเอาปุ๋ยขึ้นรถกันเพราะว่าเราเตรียมตัว อ่าเอาไปลงพื้นที่ มีแต่เอาเอาขึ้นนี่ให้เพิ่นขับไปเนาะ
แม่น
อ่า
เอาขึ้นจากกิโลเอา
เอาสามเป๋าพอ
สามเป่า
มีปุ๋ยน้ำบ่ปุ๋ยน้ำถามเพิ่นหน่อยเด้อ
มี
เออเอาปุ๋ยน้ำน้ำ ให้เพิ่นน้ำ อ่ะน้ำดื่มติดไปน้ำสองเลยเด้อสองแพ็ค จังไว้ อันนี้เป็นประกาศโทรโข่งท่าน
ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
ประกาศโทรโข่งกับพ่อแม่
ฮัลโหล
เนาะรถเข้ามาและเครื่องของเข้ามาครบไปแล้ว อยู่ที่ห้องการบ้านดงขาว ทุกท่าน
ฮัลโหลฮัลโหล
เนาะ นี่คือห้องการบ้านเพิ่นเฮาจะประชุมมื้อนี้ท่านให้ความรู้
ฮัลโหล
เรื่องราวของการใส่ปุ๋ยกาเหือใบแดง
ฮัลโหล
นี่
ฮัลโหล
เพิ่นกำลังเปิด
ฮัลโหล
โทรโข่ง
เอาขอประกาศเนาะ ถึง พ่อแม่ประชาชนเนาะภายในบ้านเนาะถ้าว่าหากผู้ใด อยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะ ก็ขอเรียนเชิญเลยเนาะเพราะว่าเวลานี้ก็ประมาณ เก้าโมงแล้วเนาะทางห้องการกสิกรรมเมืองเพิ่นก็ได้ลงมาแล้ว พร้อมด้วยทางบริษัทเนาะ เพิ่นก็ได้มาฮอดมามาถึงแล้วเนาะฉะนั้นแล้วขอเรียนเชิญเลยเด้อพ่อแม่ประชาชนเนาะผู้ใดอยู่บ้านผู้ใดบ่คาเวียกับจำเป็น ก็ขอเรียนเชิญเนาะมาฟังกัน อธิบายเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยนอกกาเนื้อแดงนั้นเนาะคือข้าพเจ้าได้ประกาศไปแล้วนั้นเมื่อเช้านี้
ผู้ใหญ่บ้านเป็นประกาศเนาะ
เนาะอันนี้ก็ขอเรียนเชิญเลย เพราะว่าเพิ่นก็มาครบหมดแล้วเนาะทีมงานของเพิ่นเนาะเอาขอเรียนเชิญเลยเด้อ
อ่ะเก็บของของบัดนี้ทุกท่าน
มี
โดย อ่าข้าพเจ้าสันติสุขพิมพ์สอนเป็นวิชาการของบริษัทปุ๋ยโกเรมอนเนาะก็คือตัวปุ๋ย ตรา เรือใบแดงเนาะ อ่า คืองานเขาคือสีเหลืองด้วยตรงนี้เนาะผู้ใดมาน้ำรักกับ ฟังตามหลังผู้ใดของเมืองโพนโฮงเนาะวันนี้ก็คือทางบริษัทเราก็มีความดีใจเนาะที่ดีได้ลงมาเผยแพร่เนาะให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับการนำใส่ปุ๋ยเนาะที่ว่าพระพ่อแม่เขาจะชวนมาฟังตรงนี้กัน ถือว่าเป็นการดีเนาะเราไปบอกต่อได้เนาะก็คือหัวข้อหลักๆที่เราจะมาประชุมกันวันนี้ก็คือจะมาบอกเกี่ยวกับสรรพคุณของปุ๋ยเนาะจะมีปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเนาะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลที่ถูกต้องการเกี่ยวกับการนำใส่เนาะ แล้วก็อย่างนอกนี้ก็คืออ่าพักกันกินข้าวเช้ามาแล้วเพิ่นเอาบ่ได้ยัง กินแล้วเนาะเอาเอาเที่ยงนี่ยังบ่ บอกว่าการเที่ยง ว่าคือถามไอ้เนาะถามได้เอามาไหนของพวกความผมกันเต็มที่เนาะโดยที่ข้าพเจ้าเองเนาะเป็นคนเดินทางมาจากที่มาท่านปากเซ่นครปากเซ่ไปจังหวัดสักเคยไปเคยไปเที่ยวบ่ เคยไปบ่ ถ้าไปเที่ยวเนาะโอเคผมเป็นยังสั่นในพูดแล้วก็จะมือหน้าเนาะจะเรียกลงไปแม่ไปยามกันได้เนาะเพราะบริษัทเนาะ เขามีปุ๋ยปุ๋ยเผือกแต่ก็สองทางก็จะมีปุ๋ยปุ๋ยคนนะ เคยมีตัวปุ๋ยคน เนาะปุ๋ยคนในสำคัญเราจะ อ่าเป็นการเดินเนาะจะใช้เวลาคนเนาะประมาณหกเดือนชั่วโมงนึงเท่าไหร่เนาะแต่นี่ก็คือมันจะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เนาะที่ว่าทางบริษัทในโลกหน้านี้เนาะก็คือจะมีทาง เดินทางมาบรรยายหัวข้อสำคัญก็คือจะเป็นทางอเมริกาเนาะคือว่ามีเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีเดี๋ยวซื้อทางอเมริกาของบริษัทโกลบอลนะครับปากซี่เนาะมาให้ข้อมูลโดยเฉพาะเลยเนาะที่ว่าจะได้ อธิบายละเอียดให้พ่อแม่ได้ฟังเนาะวันนี้เนาะอ่าก็สั่งคือในนามของข้าพเจ้าเองเนาะจะเป็นวิชาการของบริษัทก็คือจะได้ขอเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการของบริษัทโกลบอลนะครับปากซี่ถึงมาบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังก็คือขอแค่
ต่อยวันนี้ เดี๋ยวอ่า เสียงทุ่มทุ่ม บนอื่นก็ทุ่มปานนี้เนาะ
เออ
ทุกไส้บอลนี้ เนาะ เออ แล้วก็ไปแต่ละบอลของการบริคือคือมีงามคุ้ม มันดูเอาได้โมเมนต์จะจากเรื่องการได้บอลอื่นคือการทุ่มมีงามคุ้ม แต่ว่าเขามาที่เป็นถั่วของการบาดบอลมันคืองามเลย เออพอดีลงไปเท่านี้เนาะอันนี้เราซื้อเรื่องของเราซื้อธงไส้เป็นซ่าเนาะเป็นคนแขวงจำปาสัก แต่ว่าเป็นเคยนครหลวงเออ เออแมนไปไปฟังเพลงหนึ่งก่อนคือใจเขาบอกว่าเนี่ยก่อนเคยไต่ไฟเรื่องจันทร์บอก เออ เคยไต่ไฟเรื่องจันทร์เออไปถืออยู่ห้องเองว่าเป็นเคยอยู่ดีสิบสองปีละ เนาะแต่ว่า อยู่ทางเมืองไส้เสถาเลยเนาะแต่อยู่สาวเขาบอกเออ ມາวันนี้ก็เลย มันเห็นบริษัทก็เลยแต่ว่าเมียมันมานำแม่อยู่น่ะอยู่อยู่อยู่ใต้เนาะตรงแยกบริษัทวันนี้ก็จะบอกแบบว่าเนาะเรื่องเล่าที่จริงเรื่องปุ๋ยนี่ ปุ๋ยมันก็บ่อึดดอกมันก็เต็มเนาะเป็นเดือนหลอกการเนาะว่าเนาะมันหลายนะที่ที่เขาพยายามจะมาสื่อสารนี่เนาะเขาพยายามจะข้อมูลที่เป็นเที่ยงมากนะจ๊ะมาไทยถอดถึงทำในถ้ำอาจจะไปพอปุ๋ยอื่นก็แล้วแต่นะแต่ใครท่านคิดคิดคิดให้เข้าใจวิธีการใส่ปุ๋ยว่าเป็นยังจะเอิญปุ๋ยเป็นยังจะเอิญ สารเพิ่มประสิทธิภาพเนาะเป็นยังจะเอิญปุ๋ยอินทรีย์นะเป็นยังจะเอิญสารบำรุงดินแต่มันใส่ตอนไหนมันคือโอเคคือกันนะ ในทางสอบกันเนาะมันมีสูตรเนาะปกติเขาจะมีใช้สูตรมากเลยเขาเขาเขาเป็นสูตรเอง ปกติมันที่มีสิบหก ขีดแล้วก็เก้าขีดแล้วก็ศูนย์ในหลักมันที่นี่แหละสิบหกเก้าศูนย์สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ว่าสิบห้าสิบห้าสิบห้าว่าแล้วกันศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไม่ใช่มันหลายอันแล้วแล้วแล้วเขาใส่กันตอนไหน ไม่ยังต้องใส่เพราะเราต้องมีเงินไปซื้อปุ๋ยอะไรกับปุ๋ยมันจะดีเลย มันดีปุ๋ยเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยงาม นี่มันโตงามดี แสดงว่านี่แต่บอกว่าเพื่อเอาไปไปใส่คือพยานแล้วพยาน แต่ในก่อนเขาอะไรไงของเขาแต่ถามว่าเขาเลยปุ๋ยมันเป็นประโยชน์แล้วเขาอยากได้ไหมพอดีเขาทำโปรโมชั่นให้พิเศษ เอา เอาราคาทำสู้เลยเอาราคาหาโลก ปกติก็ซื้อหาโลกเป็นราคานี้นะ คือซื้อสองก็สองสองหมายราคานี้เดี๋ยวจะบอกราคาอะไรเนาะเอาผู้ถูกก่อนจะไปคิดว่าดีหรือไม่ดีเขาพยายามบอกอะไรนักโฆษณาบอกดีทุกคนเลยไม่บอก แต่ว่าเขาพยายามเป็นนักโฆษณาไม่ได้ที่แบบเขาพยายามเป็นเป็นคู่เป็นสินะโดยโดยอดีตเขาจะเป็นคู่ แต่เป็นไกด์ท่องเที่ยว แล้วก็เห็นปุ๋ย เสียจ้ะสิบกว่าปีสิบห้าปีไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศมาไปเที่ยวอยู่ไทยมาเรื่องเล่าของการผลิตปุ๋ยนะแต่ว่าบริผลิตหรอกเพราะว่าผลิตมันเขาใช้คนเดียวเนี่ยมันมีแผนกนี่แผนกนึงเขาก็หลอกไว้แผนกนึงหลอกไว้เขาอยากเขาอยากแผนกนี้ทุกอย่าง แผนกนี้ทุกอย่างเนี่ยเขาจะให้หูเป็นส่วนเป็นส่วนเนี่ยเขาเป็นคนเดียวกันเมื่อเด้เขาเป็นวิชาการเขา เออเขาจะว่าเนาะมึงไม่เห็นกับพุ่นเด้ เห็นกับพุ่นนี่ เอาร้านมาคนเดียวเนาะสอนตั้งแต่มาถึงหน้าตอนนี้ร้านยังเป็นแต่ไปเห็นแข่งกับผม บัดพวกนี้เขาสอนจากงานเลยเขาสิลองไปลองไปเจ้าชื่อแต่คนนั้นชื่อแต่ของสอบแต่ชื่อแต่เดียว ตัวผลิตเขาก็บอกแต่ตัวก็บอกเขาก็บอกมันเป็นสูตรลับเนาะแสดงว่านี่เขาไปจอดที่หาบริษัทก่อนเนอะ บริษัทซื้อบริษัทโกเรมอนค้าเขาเข้าออกคือเทศที่นำเขาสินค้ามาขายให้ได้ นะครับส่วนส่งออกนี่ก็ทะเบียนการอนุญาตอยู่แต่ว่าเขาบริษัทที่จะส่งออกเราหาบอกว่าส่งอยู่เนี่ยเลยว่าไม่ได้นำของมาขายครับที่นี่เขาดิ ปุ๋ยนะครับกาแฟ จริงๆเขามีสินค้าอยู่สี่สี่กลุ่มเลยหลายแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าปุ๋ยก่อนเนาะบริษัทมันเป็นบริษัทขายหน่อยขายส่งเด้อหมายถึงว่าสินค้าที่เราซื้อเป็นเป็นเป็น เป็นผงเป็นชิปเป็นโตนเป็นเสียของตัวหนาตัวราคาต่างกัน สินค้าต่างกันเขาซื้อไปขายต่อมีราคาขายต่อไหนเสียเราแต่ว่าบริษัทมันทำตัวแทนไม่ได้ ทำตัวแทนปกติ ใครอยากเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนแบบไหนก็ได้เนาะเป็นแน่หนาก็ได้เป็นคนเอาขายก็ได้หรือเจ้าเป็นคนลงทุนเจ้าขายเจ้าขายไม่รู้เลยพอสีลงทุนนี่นะ ถ้าขอลงทุนไปตามซองตามมาขายนี่ เร็วเร็วเร็ว พยายามไปขายบาทนะคนนี้เขาบอกว่าเป็นบริษัทเขาบอกไงจะบอกได้ เนาะคือบริษัทเขาไปบอกแล้วเอาเอาคุยมาไปขายเขาก็เอาไล่ไปบริษัทที่แบบไหนนี่ ดีกว่าเขาเขาเขาไปซื้อปุ๋ยมาขายอยู่แล้วเขาเนี่ยแต่ว่าปุ๋ยเขาซื้อในตลาดมาขายเสร็จแล้วจะเป็น เขาเคยใส่ไปซื้อก็เลยไปจับไปซื้อแต่ว่าดีหรือไม่ดีเขาก็เคยใส่มาแล้วนะแต่ผลกระทบเท่ากันที่แต่ว่าเอาเงินพอนะแสดงว่ามาเขาเก็บปุ๋ยกันจริงๆที่ถามว่ามีนะมันจะมีกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มการเกษตรคือปุ๋ยมันมีปุ๋ยหนักปุ๋ยเม็ดกลุ่มสองกลุ่มส่งเสริมสุขภาพมันก็มีกาแฟ มีต่างๆให้เนาะแล้วก็ส่งเสริมความงามความงามมันก็จะมีหลายเลยเราเป็นเสื้อผู้โลสองสามมันมีคนอื่นแต่เราบริบอกในตัวนี้ มันจะมีขนาดเล็กหน่อยแต่บริษัทเดียว คนคนละส่วนเลยเนาะแล้วการส่งเสริมอาชีพเราใครจะได้อาชีพมาเยี่ยนจบมากนะอยากไปเยี่ยนบอกเยี่ยนว่าอยากไปเรียนกับบริษัทเอามาฝากไหนเลย พอแต่ว่าเป็นเขาจะไปสอนเอง มึงมึง
เออได้ค่ะ น้องสแกนได้ได้ไหม
ได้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 อ่าเถอะเนาะ เออ
เออให้มันโลดเลย
แมน
สี่แปดสามเก้า
เออลงซื้อไปเลย
เป็นตัวแทนเออ
แมน ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวแทนเอ่อไผเป็นกันเลยให้ราคาเดียวกันหมดมื้อนี้ให้ราคามื้อนี้
ห้าถุง
หาถุง
บ่สองอะไรบ่เป็นหยังสอง
บ่บ่ว่าร่วมกันนี่รวมกันเออเพิ่นเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นจะได้ไปซีเพลงดีแล้วว่า
เอาร่วมกันเลย
เออ อ่าแมนแมน
ราคาแสนห้า
ต้นนี้แสนหาแต่แต่ว่าให้สิซะให้แบบให้แบบแสนสามพอตอนตอนได้เท่าไหร่
นี่มันดีเจ็บหลังเจ็บเอว
เจ็บหลังเจ็บแอวปวดคอปวดขา ตัวตัวนี้ลดไขมัน เออตัวนี้ละตัวตัวนี้ละอันนั้นเออตัวนี้บำรุง
ตัวนี้น้องคุณต้องการกาแฟนี่ก็มีเขาก็ว่า
อาจารย์ให้สุก เจ้ามาจดตัวแทนครับมันนั้นเก็บเก็บบัญชีกาแฟเนี่ย
มามา
ฮะ
ไขมันในเส้นเลือด
อ่าอ่าได้เลยโดยโดยได้ได้ เออตัวนี้ได้ลดลดไขมันในเส้นเลือดได้โดย
ขายคน
คันเขาว่าเขาว่าปวดหัวตลอดแนะนำเอาแบบตัวนี้ดีก่อน โอเค
ไขมันลงมันก็ต้องลง
อ่าได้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  นะ
แม่ ไขมันมันเสื้อแม่ไม่สอน
เอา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 มายืนน้ำกันยืนน้ำกัน ยืนน้ำกันจากสรุปไหมเอาถือถือกาแฟคนละถุงสองถุง เอาเด้อเอาเด้อ เอาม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 า เอาเข้ามาเข้ามาไปเข้ามาไม่ถามต่อไปจะเอาได้มือนี่ก็ให้ราคาพิเศษเลย
เพราะว่าจะเอาให้เป็นราคาตัวแทน
โดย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 
อยู่ในนี้แล้วมื้อหน้าเจ้ากิน
อ่าอ่า โดยโดยได้ได้ได้โดยโดย ได้ มีแต่
ตัวนี้เก่า
อันนั้นจะเอาขอข้อมูลเดี๋ยวเราซื้อนามสกุลเบอร์โทร
เออเออเอาเลยขนาด
ฮะ
ตัวนี้คนแก้คนขาดเนี่ยแสนสามเลยโว้
โอ้โอ้แมนไปกรุงเทพไหม
นี่นะโจนี่ได้เป็นสิบแล้วเนาะ
โดยเอาเก็บมา
ยังได้เป็นสิบแล้วเนาะ
เอาเก็บมาเบิ้งมีจักมีจักถุงมีจักหยังเก่าจัดไปให้พิเศษมานี่
จดเลยมันมี
พันไซส์
บรรยากาศทุกท่านเนาะกาแฟที่ว่าได้รับการตอบรับเนาะกาแฟกาแฟนี่คอเตมี่ทุกท่านเนาะ คอเตมี่ก็คือโนเนียโนเนียโนเนียได้กาแฟ อ่า เดี๋ยวนะให้เป็นพิเศษมาเนี่ย อืม จะไปส่งส่งราคาสุดเอา ถ้าไปส่งไปด้านไหนขาดทุนไหน ไปส่งราคาขึ้นเหรอ อันนี้แม่เป็น
โอเคนะ อ่ะขอซื้อนี่
อยากให้เพิ่นได้ใส่เนาะ
บอกเอาซื้อกันเนาะมันมีผู้ได้เอาผู้ได้เอาแต่มาร่วม
เอามาร่วมกันเออจัง เออจดบัญชี
โอ้เจ๊เจ๊
เนี่ย
เป็นตัวแทน
เพิ่นเป็นตัวแทนเพราะว่ามารอบหน้าเขามาหาเอ่ยเพิ่นเลย
มาหา
เออเดี๋ยวถ้าพามานี่
แม่เพิ่นเป็นห้องในบ้าน
โอ้ยแฮงดีเลยสั่น
เพิ่นเป็นห้องในบ้าน
แฮงดี
ห้องทั้งเช้าทั้งแรงได้นี่นะตำแหน่งก็คือสะพานในยิงบ้าน
โอ้ย นั่นแหละ
จะไปบ้านห้องในบ้านแม่ห้องกลางคืน
เออตอนกลางคืน
กลางคืนนะแต่ว่าตำแหน่งที่สวย
เออ
ไว้
ห้อง
วัดเมืองคนโฮงนี่บูฮูจันจันซุกกับคือบูฮูเลยจันทางเลย
เออ
โอ้ยจันทางกับบูฮูก็จะจำ
โดย โดยโดยแม่
แม่นว่าเรากันส่งในตู้นะตู้นั้นจะจ่ายเนาะแล้วก็รวมเข้าเลยแล้วก็ไล่ราคาออกมา
โอเคโอเคอ่ะ ตอนนี้เขาเขาเป็นตัวแดงเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
เออไม่ตู้แรกจ่ายแล้ว
ตอนนี้ยัง
เออ
เออโอเคโอเคครับครับพี่ก่อนหกหกเนาะ
แม่น
อันนี้ของ
ในตู้นั้นจ่ายแล้วหกล้าน
โอ้โดยโดยโดยจ่าย
เป็นกล้องนี้สามกล้อง
มีกระจายแล้วกล้องนี้เป็นสามครับนะ ซื้อรุ่นนี้จ่ายแล้ว
บอกนะเบอร์ซูเข้ามาไล่เงินรถแล้วสุดจ่ายผู้เดียวจ่ายผู้เดียว
รุ่นนึงก็เป็นเพื่อนไงบอกว่า
บ่ได้ได้ต้องตัวนี้ของเป็นหก
แม่นแม่น
โอเคอะไรหากัน
อ่า
หา
ห้ากับสามกล้อง
แดงโอเค
กับกาแฟสามกล้อง
แต่ที่สามกล่อง
มีกล้องสามกล้อง
อันนี้คือบรรยากาศด้วยท่านเนาะสั่งเสือกาแฟ กาแฟขายดีตัวมาฮอดปึ๊บขายสิเบิดอะ ข้าวเดียวขายสิเบิดแล้วทุกท่าน สุดยอดหลาย อืมทุกท่านเนาะ อันนี้บรรยากาศการขายสินค้าเนาะ เออกาแฟขายดีขนาดนั้นวะ เอาเบิดทุกคนเลยประชุมมาบ่เรือนี่วะ โอ้คันคันกาแฟมีแต่เฮามาแต่มื้อแรกอะนะเขาจะได้กาแฟโอ้เฮาบ่มีกาแฟมาเนาะ เอามาแต่ปุ๋ยปุ๋ยก็ยังพอได้ขายอยู่ว่าซั่นซะ เดี๋ยวนี้เออพางานเออ
โอเค
อืม มามามา มามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายน้ำเพิ่นถ่ายน้ำเพิ่น
อ่า อ่าซีมด้วยซีมด้วยกินด้วย กาแฟเอสดี รสชาติ รสชาติเป็นจะได้ แซ่บโอ้แซ่บแซ่บหวาน นี่นี่นี่คือก้อนน้องว่าบอกกันมันเย็นเนี่ยมันจะเป็นบุญๆนั่นนี่
โอ้
ก่อนไปรักจับไขมันในลำไส้เฮา
ไขมัน
เฮ็ดให้กินข้าวกินน้ำเองอิ่มไว้ แล้วก็บ่เมื่อยไหน
แกมันถึงละกินเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอามาให้
โดยเรื่องไขมันมันจะคอยโดยตัวในโตเด้อย่างต่างๆเรื่องการรักษาไขมัน เป็นจะได้ไหมตู้ แซ่บ กินแล้วบ่ รสชาติเป็นจะได้
อร่อย
อะไรเออโดย เพราะกาแฟเฮามันจะมีโสมมีเห็ดหลินจืออยู่ในสมุนไพรมีโกจิเบอร์รี่บอกพวกแครอทอย่างนี้นะบำรุงเกี่ยวกับสายตาตัวสีม่วง มันมีสรรพคุณอยู่หั่นแล้วรสชาตินี่เป็นรสชาติของกาแฟซื่อๆเราเห็นความหวานมาจากหญ้าหวานที่บ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อันนี้ของ
ซิมคำนึง
แถมนายบ้านอันนี้เด้อ
อ่า
อันซุปอันนี้ของแถมนายบ้านเด้อ
อ่า
โอ้ขอบใจเด้อขอบใจ
เอออันนี้
เอาความสีซีบอ่าอ่า
ขอนบริษัท <laughs> ยังบ่ทันได้ขอเอาก่อน
ของแถมในบ้านขอบใจขอบใจ
บ่ทันได้ขอเนี่ยเอาก่อนนี่ไงเอามาแถมให้ในบ้าน ใจ ยังบ่ทันขอไปก่อนนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ขอเพิ่นดอก
เป็นจะได้รสชาติ
แซ่บ
แซ่บเออ
ดีแต่
มันบ่หวานหลาย
อ่า
อืม รสขมมันก็บ่ขมหลาย
ขอบใจขอบใจของแก
อืม รสชาติกาแฟเขาจะบ่คือกันเด้อตัว เอส ดี แบบนี้รสชาติแบบหนึ่งสีม่วงนี่แบบหนึ่งแล้วก็ตัวนี้แบบหนึ่งแล้วตัวนี้แบบหนึ่งคนละกินด้วยคนละเรื่องด้วยเพราะมันขึ้นกับสมุนไพรที่ใส่ แต่ขั้นมากที่สุดนี่ลูกมากตัวนี้แหละตัวนี้ก็แซ่บกับตัวนี้นี่แซ่บสุด ห้องลงมาคือตัว เอส ดี นี่ เนาะรสชาติแต่ว่าเรื่องที่ว่ารสชาติแบบขั้นใดกาแฟแท้นั่นตัวนี้ ตัวสามสาวไม่ก็ไม่กินกาแฟคือคักเลยนะ
ก็ดีแล้วมันจะคิดแต่ไก่คัน
แมนแต่ว่าขั้นได้เรื่องความแซ่บเรื่องนี้เป็นตัวสีม่วงนี่แซ่บสุดเลย
อาหารรวม
โดยเป็นอาหารรวม แมนแซ่บคักเลย
ผัวอยู่แล้วผัวกินบ่ได้ผัวอยู่ไรผัวกินพอผัวบ่อยู่พอผัว ไหนก็มากินจองเลยลูก
อ่าตัวนี้ <laughs> ที่มาได้ตัวนี้ <laughs> ราคาเขาจัดโปรให้แล้วเดี๋ยวยังสิยังสิได้ตื้มมันนี่ให้เยอะ ยังสิได้ตื้มให้เยอะ
อันนั้นในของซีมันบากอัน
บางลำไย <laughs> บางลำไยไม่ตู้
ตู้เลยเนาะ
อันนี้ตั้งข้าวกับสีย่างในราคาด้านนี้ให้เนี่ย
อันซื้อประตูมาอยู่นั่นน่ะนะมันยังไงไม่ได้ซื้อเจ้า
ตัวตัวนี้ซื้อมาได้เด้อตัวนี้เด้อ
ก็ที่ไปทอดใส่ต้นไม้เมือง
เอาไปต่อกัน
แอบไปแล้วตั้งตั้งมากันนะ มากูไปทอดคุ้มค่าไปจะว่า
อ่านี่คือบรรยากาศเด้อบรรยากาศที่ว่าได้ฟังบรรยายนะครับพากันเอากาแฟไปส้มใส่เนาะที่ว่ากาแฟม่วงซึ่งยังทำให้ส้มใส่ดีแห้งเนาะตัวนี้ปอกคือปุ๋ยเนาะมันนี้ก็ประมาณ เนาะหลายสุดเนาะมื้อนี้เนาะ
เพราะว่าตัวตัวตัวนี้มัน